ในการที่ทางสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีหรือว่าสบคชลบุรีเนี่ยนะครับ ได้เลือกที่ศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกเนี่ย นะครับเป็นสถานที่สำหรับฉีดวัคซีนของอำเภอบางละมุงหรืออาจจะเป็นพื้นที่ใกล้เคียงเข้ามาด้วยเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าในพื้นที่นี้มีความพร้อมทุกด้านนะครับถ้าจะพูดกับทางสาธารณสุขก็บอกมีความพร้อมทุกด้านคือไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่มีความกว้างขวาง สามารถที่จะ จัดในส่วนของ ระบบในการฉีดนะครับซึ่งจะต้องมีการจัดวางระบบในการฉีดทั้งหมด 15 ลายหรือว่า 15 แถว นะครับแล้วก็มีในส่วนของจุดพักรอหลังฉีดครึ่งชั่วโมงนะฮะหรือว่าในส่วนของห้องพยาบาลในพื้นที่บริเวณในพื้นที่ indoor ทั้งหมดแล้วก็โดยรอบก็ยังมีสถานที่จอดรถได้สาธารณสุขจังหวัดหรือทางสบคก็จึงเลือกที่นี่เป็นที่สำหรับในการฉีดสำหรับในวันนี้ที่มาดูเนี่ยนะครับเป็นการเตรียมสถานที่ สำหรับในการที่จะเริ่มฉีดซึ่ง ในพื้นที่พัทยาบางละมุงเนี่ยเราเป็นพื้นที่เป้าหมายของทางสบคส่วนกลางที่กำหนดลงมานะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ นะครับเราจะได้รับการฉีดวัคซีนทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณ 80,000 โดสนะครับหรือว่าสำหรับประชาชน 40,000 คน นะครับที่เป็นประชาชนส่วนหน้าแล้วก็เป็นประชาชนทั่วไปที่มีทั้ง สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมนะครับหรือว่าอาจจะมาลงทะเบียนที่นี่ได้เช่นเดียวกันซึ่งก็จะต้องฉีดประมาณที่ตั้งเป้าไว้นี่นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่า10วันให้เสร็จทั้งหมด 40,000 คนอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ได้มาดูในวันนี้ก็คือในส่วนของเรื่องระบบการลงทะเบียนหรือว่าระบบ IT เนื่องจากว่าบริเวณพื้นที่นี้เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ต นะครับหรือว่า Wi-Fi ที่อาจจะยังไม่ครอบคลุม เพียงพอสำหรับในพื้นที่นะครับในวันนี้ก็ได้เชิญทาง บริษัทโทรคมนาคมเนี่ยได้เข้ามาดูในพื้นที่เพื่อที่จะมีการจัดเตรียมไว้ให้พร้อมนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับว่าประชาชนก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนหมอพร้อมที่นี่ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีการเชื่อมต่อข้อมูลไปที่ส่วนกลางเพื่อที่จะทำให้ทราบว่าประชาชนทั้ง 40,000 คนที่จะต้องฉีดทั้งหมด 80,000 โดสที่นี่เนี่ยได้มีการลงทะเบียนได้รับการฉีดนะฮะตามระบบแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้พื้นที่เมืองพัทยาเนี่ยได้ รับการฉีดวัคซีนตรงนี้ในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีในส่วนของการฉีดตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานศบคได้กล่าวไว้แล้วนะครับ ว่าภายในสิ้นปีนี้เนี่ย ประชาชนทั้งหมดเนี่ยจะได้รับการฉีดวัคซีนนะครับครบ 2 โดสทั้งหมดตามเป้าหมายนะครับ ส่วนที่จะฉีดที่อำเภอบางละมุงในครั้งนี้เนี่ย เป็นกรณีที่เราเป็นพื้นที่เป้าหมายที่รัฐบาลกำหนดไว้ 5 พื้นที่ครับ